<laughs> Did you cry after the game, like to release all the pressure. Uh, I didn't really cry. No? I was just over happy. <laughs> yeah, that's it. Uh, because again, uh, fantastic team spirit, fantastic uh, fighting spirit, and I believe that is why we we love that game. That's why we we work with football and games like that are the games that make you really proud as a coach again all the credit to the players and if they did the job we didn't have time for training we came here together we have one training session and to deliver a performance like that they are just good and i'm happy for them and really proud of them well, I'm happy วอย่างที่ทุกคนทราบดีเรามีเวลาแค่วันสองวันเนี่ยก่อนที่จะได้รวมตัวกันจริงๆ20คนแล้วก็เดินทางมาที่นี่มันไม่ได้มีเวลาซ้อมแต่ว่าก็คือต้องชื่นชมผู้เล่นล้วสู้ของเราทุกคนเลในวันนี้ที่แสดงให้เห็นถึงทีมสปินดที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ต่อสู้กันเป็นทีมอย่าง,อย,างยอดเยี่ยมทําให้เราผ่านเข้าไปรอบชเนลเลิศได้เหตุการณ์ท้ายเกมชลมุนวุ่นวายตรงนี้แล้วมานโดนเหลืองด้วยนิดนึงคนระับเพราะว่าเขามีความเห็นอย่าง Uh, believe me, this yellow is not fair. I was stepping inside the pitch because I want to take the players out of the fight. And then the referee say you cannot go inside. I say, but I want them to get out. I don't want to fight. And for that, he gave me the yellow. But my intention was again to get the players out of that fight, especially Jonathan that was involved on yellow already. William already out. So I don't want. us to fight like like that. And at the end, I got the yellow card for that. And okay, I mean, if it's in the rules that I cannot step in, it's fine. But again, I have a, in this case, a good intention. Oh, จริงจริงแต่ดีนะโอกาสที่จะเข้าไปเบรคผู้เล่นไม่ให้ลาะกันแล้วก็ให้เสียใบเหลืองหรือว่าใบแดงเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนีแต่ว่ากรรมการเห็นว่าเข้าไปในสนามก ถ้ามันเป็นกากดกต้องเป็นใบเหลืองใบนะ,ะไปไปาจตนาดียอาทีมที่คุณมาโนยกย่องว่าดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์อย่างอินโดนีเซียเราก็เขี่ยเขาร่วมมาแล้วครับพี่หลังจากนี้ครับพี่เราจะตื่นเต้นเหมือนวันนี้ครับเขาชูเจเป็อินโดนีเซียอัน a ับบิ๊กที่สุดในทันนวร t นาเมนเต์อตาจะเป็นทีมที่เนีที่สุดนทัวามแนี้รา่นวกาแล้วตอีุเ็นอรสเม่ต้องดเกมที่ลเน่ตอีเ่ว What our opponent is doing, if they are playing good, not playing good, or how they are doing, and you have to find a good tactic and a good strategy again. I believe today we deserve to win that game. It's not, again, a lot of emotions, extra time, but we are, in my opinion, sincerely, sincerely a, the team that was trying more and getting the best chances. Indonesia was dangerous on set pieces, a lot corner, free kicks, corner, free kick, but we were the team that were trying to play

ทำให้ดีที่สุดเพื่อที่รอบชิงนะแต่วันนี้มันก็สุดยอดแล้วนะแล้วก็ต้องชื่นชมเวลาเทีเนี่ยปอบติดยิงเท้าขวาไม่ได้เนะีไม่รู้วันนี้ไปยิงมาได้ยังไงนะเท้าขวาก็ยิงไปอย่ายงสวยงามนะประตูครับผันนี้่เราจะ face Malaysia ทุกเกิดตัวแข่งหรือว่าจะ face เวียดนามเราจะเอาได้ คร้วแฝแล้ววันนี้ <laughs> <laughs> วันนี้120นาทีแล้วมาโน่แล้วการเปลี่ยนตัวในวันนี้คือเปลี่ยนผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บเหมือนเล่นต่อไม่ไหวออกนี่มันจะส่งผลต่ออีก2วันอีก3วันถึงนัดชิงยังไงบ้าง <laughs> some have minutes we j i n Right e there s r i very important the job from the physios now from the the, the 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 guys with the massage with the, the doctor I mean this f o e i g h hours special there is no training there is nothing there is just rest talk

นักวิเวท์อของเราเตรียมแผน,นที่มีหัวใจนะคะฝังฝังไทยแล้วก็ฝังอินโดนีเซียนะคะไม่เ,เชื่อว่าทุกคนตื่นเตนเนี่แน่นอนนะคะเป็นรอบรองชนะเลิศแล้วก็อินโดนีเซียเป็นทีมที่ต้องยอมรับว่าเป็นทีมที่เก่งมากนะคะแล้วก็มีผู้เล่นจากต่างประเทศมาร่วมหลายลคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์10นะคะเบอร์10เต็มเบอร์15แล้วก็ 15, เราแป sí, sí, um. ้งเราแป้งค yeah. ุณอย่ามานมาโนุ่บอกว่าจริงๆแล้วการเจอคนนี้เป็นอะไรที่ยากมากเพราะเขาเก็บตัวกันมานานแต่มาเล่นกันนานพราะเกมวันนี้ก็เป็นเกมที่ผู้ชมเต็มสนามใช่ไหมคะจะเห็นว่าแฟนบอลชาวไทยหลายคนเข้ามาในสนามด้ยกัแล้วก็เป็นเกมที่มันต่างมากจะต้องต้องมีการต่อเวลานะคะแล้วก็เวลามันก็เป็นช่วงประมานานใจก็ยังที่มีเดท

เ็นเดี๋ยวก็จะสร้างว่้เราจะได้ชิมในระหว่างแม่นางกินเดียที่จะ็นมารจัดงานที่สงนมนที่ามเราเราก็แบ่มนามไ้นะัผู้เล่นเป็นานย์หมดในกรกยังมีผู้ใหญ่มาดูเกมนีมากมายครัวก็มีัดนก็งส่งกันท่องเที่ยวอุติการก็มิที่พัก Icana, เมื่อกี้ players, ท่านก็ได้กล่าวเป็แม้หนะว่าท่านประทับใจกับกับกับเกมนี้ว่ากาด้ล่าเงินหลายล้านบาทให้น้องเอานี่น้องเขาไม่รู้เลยนะพูดออกไปเลยก่อนนะคะท่าได้รับไปกล่าวก็บอกว่าคุณชุ่งเราบอกไม่คุณบอกถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะท่านประทับใจนะท่านพัฒนาเองก็มาท่านทูดเองก็ท่านพูดรู้นะที่มีตอนกามาแล้วผู้ใหญ่ใจดีหลายคนก็มาตัวเกมวันนี้ก็ชื่นชมท่านที่ ใหญ่ในการทุกนก็เช่นเดให้กจงามพี่เมย์น้วิทย์แล้วก็คุมคุณตุ่นคุณตุ่นน้งจก็ตรมาให้ลัในะก็ให้กำลังใจแล้วก็อาจาจย์ลดนิดนึงนะคะว่าเสียไปหน่อยแต่เราก็ทาได้เข้าไปตอนนี้ก็การันตีถึงเงินแตว่าแน่นอนนะคะเราก็การเปลี่ยนแปลงก็เป็นอะไรที่เราต้อกจทำให้รู้กอนยนค่ะ <ส>บิดิงครับมีดินี้จุกมจุคนฮะสี่หมื่นคนใช่ไหว่าประมาณแปดหมื่นเนีทั้งนนอกถึงเยอะเลยใช่ไหมครับ่ายแล้วก็อาจารย์แป้งก็ดีนะวันนี้ก็ทุ่อาจารยมาบเคมเดี๋ยวสุดท้ายรับกับแล้วเอาไปได้้ะครับหลังจากนี้อยากจะเจอใครก็ได้หรือว่ามีใจรู้สึก <laughs> uh, between, uh, I want to uh, make it uh, actually uh, between, uh, between Malaysia and uh, Vietnam. What team do you want to meet in final? Of course, I love both but I want to meet the Vietnam as you are a host. Wow! In your team, do you have any plan for final? Uh, ข้อไ o ล์ข้อไฟล์เดอร์แผนอะแผนคอ a เทนต์ใช่โซนนี้เมนนเจอร์าก็เลสุดท้ายกของเชีงหเข้าไปที่จุดเชื่อตการดนางคุสาานะคะที่ท่านนจาน้อยนะคะก็เป็นเกมที่ต่อตอแล้วก็ จังหวะการแข่งในตัวสำคัญก็ดีใจนะคะในที่สุดนะคะฟุตทธรชาติไทยนะคะงเราก็มีเวลาเตรียมตัวน้อยมากไม่เหมือนะคะสามารถเข้าไปถึงการเชียร์เชียร์นะครับขอบคุณใจจากแฟนบอลชาวไทยนะคะซึ่งได้ขอพูดเสมอนะคะว่าเสียเชียร์จากประเทศไทยดังไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนดังว่าถึงพวกเราเสมอนะคะขอขอบคุณจากใจังหวะกางนะะ ที่วันนี้เข้ามากันไม่สะดวกนะคะไม่ใช่ประเทศหลังนะคะประเทศเลน่าขอบคุณนะคะแรงเชียร์นะของผู้เล่นของผู้เชียร์คนไทยทุกคนนะั้งเชื่อว่ามีหลายคนที่เข้าสนามนี้ไม่ได้นะคะก็ยังยังในสนามทุกคนเลียงมามาด้วยใจอย่างแท้จริงนะคะฝากทีมชาติไทยไว้ในอ้อมใจของแฟนบอลชาวไทยทุกท่านี้เลวยนะคะ